สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมารีวิวเครื่องเชื่อมกันนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเชื่อม MIG/MAG กันนะครับก็ขอขอบคุณบริษัท KOVET Thailand นะครับผมที่ได้ส่งเครื่องเชื่อม MIG/MAG มาให้เราทำการทดสอบนะครับวันนี้เครื่องที่เราจะทำการทดสอบกันก็จะเป็นMIG 271GF นะครับผมโดยบริษัท KOVET นะครับต้องเกริ่นคร่าวๆก่อนบริษัท KOVET เนี่ยเป็นบริษัทที่ นำเข้านะครับผมนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับ เครื่องมือช่างต่างๆนะครับผมแล้วก็ตู้เชื่อมอุปกรณ์งานช่างแล้วก็ประเภทของลวดเชื่อมแล้วก็อะไรสิ้นเปลืองของงานเชื่อมต่างๆนะครับผมก็จะมี Facebook แล้วก็มีตรงส่วนของเพจบริษัทเองนะครับก็ลอง search หาดูได้นะครับผม KOVET Thailand นะครับวันนี้สิ่งที่บริษัท KOVET Thailand เนี่ยส่งมาก็คือเป็นลักษณะของเครื่อง MIG 271GF นะครับเป็นลักษณะของเครื่อง กระแส 220 โวลต์นะครับก็คือไฟ 1 เฟสนั่นเองแล้วก็เป็น feed แยกนะครับ feed แยก เป็นลักษณะของตัวเริ่มต้นนะครับผมให้กระแสไฟสูงสุดอยู่ที่ 250 แอมป์แล้วก็เป็นระบบ IGBT นะครับผมตัวนี้กล่องใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่วนของภาคกำเนิดกำลังนะครับหรือภาคจ่ายไฟนั่นเองส่วนกล่องเล็กตัวนี้ก็จะเป็นหัว feed 250 250 แอมป์นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูครับว่าข้างในจะมีประกอบอะไรบ้างนะครับผมเรามาเปิดกันสดๆเลยครับ เราก็มาดูภายในกล่องนะครับผมว่าในกล่องของเจ้าตัว MIG 271GF มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีคู่มือแล้วก็ใบรับประกันสินค้านะครับผมซึ่งจริงๆแล้วก็มี QR code อยู่เราสามารถที่จะเช็ค กับ QR code ที่ติดอยู่ตรงเครื่องได้เหมือนกันนะครับผม ตรงส่วนนี้เป็น feed แยกนะครับ feed แยกดังนั้นก็จะมีหัว feed แยกนะครับผมหัว feed แยกอันนี้แยกออกมาจากตัวเครื่องนะครับ สามารถที่จะทำให้เราอยู่ห่างจากตัวเครื่องได้ไกลมากขึ้นนะครับผม สายที่ให้มานะครับผมที่ต่อพ่วงระหว่างตัวกำเนิดไฟและตัวหอ feed แยกนี้นะครับก็จะเป็นสาย สาย แอร์นะครับผมสายแก๊ส CO2 นะครับแล้วก็สายภาค control ที่เป็นลักษณะของ หัวเข้าหัว 5 pin นะครับแต่จริงๆแล้วใช้แค่ 4 pin เนาะก็เป็นไฟ DC 24 โวลต์ 2 pin แล้วก็เป็นลักษณะของ สวิตช์ไกปืนอีก 2 pin นะครับก็จะเป็น4คูณ1นะครับผมแล้วก็เป็นสายไฟนะครับ สาย หัวอิเล็กโทรดนะครับผมก็ขนาด 25 square นะครับผม 25 square ตรงส่วนของมอเตอร์นะครับมอเตอร์ตัวใหญ่เป็นลักษณะของมอเตอร์ DC 24 โวลต์นะครับ ให้ความเร็วสูงสุดที่ 13 เมตรต่อนาทีนะครับรองรับนะครับลวดได้ที่ 0.8 กับ 1.0 นะครับผม 1.0 แล้วก็ขั้วการใส่นะครับผมเป็นขั้วใหญ่ขนาด 35 มิลลิเมตรนะครับดังนั้นสามารถใส่ลวดได้ 5 กิโลหรือ 15 กิโลก็ได้นะครับผม ตรงส่วนของ หน้าเครื่องเองนะครับหน้าตัว feed แยกเองขั้วจะเป็นขั้วต่อแบบลักษณะของท้าย Euro type นะครับปืนเป็นท้าย Euro type นะครับ ก็มีน้ำหนักเบานะครับพยายามจะลดน้ำหนักทำให้เราหิ้วได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม ส่วนปืนที่ให้มานะครับผมก็จะเป็นปืนของ ทรงพนานะครับ ปืนทรงพนา 200 แอมป์นะครับผม ตรงนี้ ปืนทรงพนา 200 แอมป์นะครับก็ จับกระชับมือดีนะครับท้ายเป็นขั้วยูโรนะครับ มีอะไรสิ้นเปลืองแถมมานิดหน่อยนะครับผม สายกราวนะครับสายกราวยาว 3 เมตรนะครับ เป็นสายกราวทนกระแสได้ที่ 300 แอมป์นะครับผมแล้วก็สายต่อพ่วงแก๊สมาด้วยนะครับมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้มาโชว์นี้ก็คือตัวเกจ CO2 นะครับเกจ CO2 เนี่ยก็เป็นเกจที่ ยังไม่แน่ใจว่า 36 โวลต์หรือว่าเป็นขนาด 220 โวลต์นะครับผมแต่ตัวเครื่องเองสามารถ support สามารถเสียบเกจ CO2 ที่สามารถใช้ไฟ 36 โวลต์ได้ซึ่งอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับเรามาดู ด้านหลังเครื่องกันก่อนนะครับผม ด้านหลังเครื่องนะครับตัวพัดลมขนาดใหญ่นะครับ เบรกเกอร์เป็นลักษณะของเบรกเกอร์โยกแบบนี้นะครับไม่ใช่เป็นสวิตช์ธรรมดาก็จะทำให้ตัวเนี้ยทนทานนะครับผม มีไฟเสียบ นะครับผมเป็น AC 36 โวลต์ 4.2 แอมป์นะครับผมซึ่งสามารถใช้เสียบกับ ตัวเกจ CO2 ที่มี ฮีเตอร์นะครับที่ใช้ไฟ 36 โวลต์ได้นะครับ ก็ ตาราง Duty Cycle นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องลักษณะของ 2 ฟังก์ชันนะครับ ก็คือเครื่อง MIG/MAG เอง แล้วก็เครื่อง MMA นะครับ ตัวส่วนของทั้ง MIG/MAG และ MMA เองนะครับผมค่า OCV อยู่ที่ 58 โวลต์นะครับ มาดูตรงส่วนของ MIG/MAG นะครับ 4 Duty Cycle 40% ให้กระแสที่ 250 แอมป์นะครับ 60% ให้กระแสที่ 210 แอมป์แล้วก็ที่ 100% ให้กระแสที่ 160 แอมป์นะครับ ส่วน MMA เองนะครับ OCV 58 โวลต์ Duty Cycle 40% อยู่ที่ 220 แอมป์นะครับ Duty Cycle ที่ 60% 180 แอมป์แล้วก็ Duty Cycle ที่ 100% ก็คือ 140 แอมป์นะครับMIG เองนะครับให้กระแส IMAX อยู่ที่ 48 แอมป์นะครับ I Efficiency นะครับอยู่ที่ 30.4 แอมป์นะครับ ดังนั้นเบรกเกอร์ที่ ควรจะมาใช้กับเครื่องตัวนี้ก็น่าจะที่ประมาณ 32 แอมป์แล้วก็สายไฟก็ควรจะเป็นอย่างน้อยสุดก็จะเป็น1x4 square นะครับผมก็จะรองรับได้เต็มประสิทธิภาพ ถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้ ไฟได้เต็มกำลังของเครื่องเองครับ ตรงส่วนของหน้าเครื่องนะครับผมหน้าเครื่องก็จะมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการกดเป็นลักษณะของปุ่มกดดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีปุ่มหมุนให้ด้วยนะครับ ปุ่มเลือกต่างๆเนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ ฝั่งซ้ายสุดซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็นการเลือก 2T กับ 4T นะครับ แล้วก็ปุ่มที่ถัดลงมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปุ่มของเลือก MIG กับ MMA นะครับ ปุ่ม 3 ปุ่มนะครับ ด้านขวาสุดจะเป็นรูปตัว U นะครับ ตัวนี้ก็คือปรับ แรงดันไฟฟ้านะครับ หรือปรับโวลต์ MIG MAG นะครับ เราต้องมองโวลต์เป็นหลักนะครับผมดังนั้นตัวขวาสุดที่เป็นรูปตัว U นี้จะเป็นปรับโวลต์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งว่าตอนที่เปิดเครื่องแล้วโวลต์สูงสุดที่มันทำได้จะเท่าไหร่นะครับผม ตัวกลางจะเป็นปรับ I นะครับผมหรือปรับกระแสจริงๆแล้วเราจะคิดว่าเป็นปรับกระแสก็ได้ หรือจะคิดว่าเป็นการปรับ speed ก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งสองค่าเนี่ยมันแปรผันตรงกันนะครับผม ปรับปุ๊บส่วนปุ่มซ้ายมือนะครับผมก็จะเป็นปุ่ม inductance นะครับผมที่เป็นการเลือกในการ เป็นปุ่มถ้าภาษาไทยก็จะเป็นลักษณะของคือปุ่มช่วยเพิ่มการซึมลึกว่าเราจะต้องการซึมลึกหรือเราจะต้องการให้มันอาร์คแบบนิ่มๆนะครับผมตรง3ปุ่มตัวนี้ ปุ่มหน้าเครื่องอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างล่างนะครับ ซ้ายสุดจะเป็น ขั้วลบนะครับผมขวาสุดจะเป็นขั้วบวกนะครับถ้าเกิดเราใช้ลวด solid wire นะครับเราก็ต่อ สาย ground เป็นลบแล้วก็ปืนของเราเป็นบวกนะครับแต่ถ้าเราจะใช้ flux core นะครับผมปืนเราต้องอยู่ที่ลบนะครับแล้วก็สาย ground เราต้องอยู่ที่บวกนะครับมี ช่องต่อแก๊สนะครับ ซึ่งพ่วงไปหา feed แยก แล้วก็เป็นสวิตช์ control ที่เป็นลักษณะ 5 pin นะครับ แต่ใช้แค่ 4 pin นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดข้างในดูครับว่ามันจะมีหน้าตาเป็นยังไงครับ เรามาดูภายในของเครื่องตัว MIG 271GF กันนะครับผมว่าไส้ในจะเป็นยังไงนะครับผม หลังจากที่กระแสไฟนะครับผมเข้ามาผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้แล้วนะครับผมจะเข้ามาสู่กระบวนการแปลงจากกระแส AC เป็น DC นะครับโดยมีตัว bridge ไดโอด2ตัวนะครับเป็นตัวแปลงจาก AC เป็น DC นะครับเป็นภาค Rectify เนาะก็จะมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับให้ bridge ไดโอดมาขนาด 35 แอมป์ ต่อตัวนะครับให้มา 2 ตัวก็จะทำให้ทนกระแสและก็ทนความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่แปลง bridge ไดโอดแล้วนะครับผมเป็น 2 ตัวตัวนี้ปุ๊บจะมาเก็บไว้ใน capacitor นะครับ capacitor ที่ให้มาเนี่ยจะเป็น capacitor ในเกรดอุตสาหกรรมนะครับทนกระแสความร้อนได้ถึง 105 องศานะครับเป็นขนาด 680 ไมโครฟารัดนะครับ 400 โวลต์นะครับผมให้มาในเกรดอุตสาหกรรมเลยทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับก็จะมีความจุรวมทั้งหมดประมาณ 2,700 นะครับผม หลังจากนั้นก็จะมี ตัว solenoid นะครับผม solenoid ตัวนี้เป็น DC 24 โวลต์นะครับ1ตัวที่จะคอย control จ่ายแก๊สไปหน้าเครื่องนะครับ ตรงส่วนของภาคตัวนี้เป็นภาคของหน้าปัดจอดิจิตอลต่างๆนะครับ เรามาดูหัวใจสำคัญของเจ้าตัว IGBT นะครับ IGBT เครื่องนี้ให้มาทั้งหมด 2 คู่หรือ 4 ตัวนั่นเองนะครับผม IGBT เป็นเบอร์ GW60V60DF นะครับผมก็ให้กระแสนะครับ I continue ที่ 100 องศาเนี่ยที่ 60 แอมป์นะครับผมแล้วก็ I continue ที่ 25 องศาเนี่ยที่ 80 แอมป์นะครับผมดังนั้น ให้มาทั้งหมด 4 ตัวนะครับกระแสสูงสุดก็น่าจะได้ประมาณ 240 แอมป์ที่กระแส continue ที่ 100 องศานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานอุณหภูมิที่ต่ำกว่านั้นกระแสก็สามารถไปได้สูงถึง 80 แอมป์เลยนะครับผมตรงส่วนของภาค capa หลังจากที่จ่ายไฟมาแล้วก็จะมีตัว capacitor ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผมเป็น CB2 ขนาด 10 ไมโครฟารัด 2 อันนะครับทนกระแสได้ 400 VDC นะครับผม ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มาดักตรงนี้นะครับซึ่งสามารถทำให้เกิดข้อดีตรงส่วนของกระแสไฟที่มันนิ่งยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าจะเกิดการกระเพื่อมของสัญญาณน้อยลงเราก็จะได้กระแสที่นิ่งและราบเรียบมากขึ้นนะครับผมมีตัวโช้คขนาดใหญ่นะครับผมลดสัญญาณรบกวนนะครับแล้วก็ บาร์นะครับเป็นบาร์ลักษณะของอลูมิเนียมนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะเบอร์ใหญ่นะครับสามารถรองรับกระแสได้250แอมป์ได้แน่นอนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมตรงส่วนของภาคขาออกตรงนี้นะครับเป็น ไดโอดนะครับผมไดโอดมีทั้งหมด8ตัวนะครับผม4คู่8ตัวนั่นเองนะครับติดอยู่ในส่วนของ heat sink ระบายความร้อนนะครับผมพัดลมตัวใหญ่สามารถบีบลมให้ผ่านกระจายความร้อนได้ดีนะครับผม ก็เสร็จไปแล้วในตอนที่1นะครับผมที่เราได้ทำการดูรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัวเครื่องแล้วก็ทำการเปิดดูแผงวงจรข้างในดูนะครับเพื่อที่ว่าคนที่มีความรู้ก็จะได้นะครับคนที่มีความรู้ในด้านไฟฟ้าเนี่ยก็จะได้มาดูแล้วก็จะได้ประเมินเครื่องด้วยว่าเครื่องตัวนี้มันน่าใช้หรือไม่น่าใช้นะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ใส่เข้าไปคุณภาพที่ใส่เข้าไปเกรดอุตสาหกรรมที่ใส่เข้าไปนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่เราตัดสินใจนะครับผมในตอนที่1นี้ก็คงจะเป็นการดูรูปร่างหน้าตาคร่าวๆไปก่อนนะครับและอย่าลืมนะครับในตอนที่2เป็นการทดสอบแล้วก็ตอนที่3เป็นตอนสรุปของทั้งหมดนะครับผมว่าตัวนี้ผลสรุปแล้วมันจะให้ความสนุกความมันแล้วก็รองรับงานประเภทไหนได้บ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว MIG 271GF ที่ใช้กระแสไฟ 220 โวลต์หรือไฟบ้านเรานั่นเองนะครับให้กระแสแอมป์สูงถึง 250 แอมป์และก็มีลักษณะของเป็นตัว feed แยกนะครับผมอย่าลืมติดตามครูโจในตอนต่อๆไปนะครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ